มาจ้ามาพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีแม่ๆป้าๆพี่ๆน้องๆนะคะมาจ้ามามื้อนี้ล่ะกิน ส้มบ่แม่นส้มตำตำปูม้านะคะตัวน้อยค่ะพี่น้องคะเพจมิวสิกไปซื้อมาให้เมื่อกี้เลยค่ะ อืม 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 เล็กแต่สดปะ สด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  หวานอยู่แซ่บอยู่ค่ะ อืม แล้วตำเผ็ดครับ แต่ว่า แซ่บ
เปลี่ยนเล็กคู
<laughs> เล่นแป้งเหรอ <laughs> อยู่เล่นแป้งเหรอครับ
ไปหามาม่าแล้ว
สวัสดีครับ
เป็นนักเลง ไปนู่น เป็นแบบ
อืม อย่าดื้อนะครับ โหตำแบบคนๆไหมค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม อร่อยมาก แซ่บ อืม ของหนังสือ ครับผม ยิ้มหวานหน่อยเร็ว เอา ตักมามะนอนตักแม่พี่น้อง อืม มันนอนตักแบบมีจุดประสงค์นี่หว่า มาเอาทิชชู่เฮา
ทำไมเสียงอูบี้อูบี้อย่างนั้นนะ
เสียงเป็นหวัด
นั่งนั่งนั่งไปไหนล่ะ เปิดแล้วก็ เนื้อไปไหนเอา
ป้าน่าจะซื้อมาเยอะตัวกว่านี้
โอ้โหหยิบแค่นี้นะหมดไปครึ่งถาดแล้วครึ่งลังแล้ว
เอาเหรอ สดอยู่
ไอ้นี่วันนี้มันหมดลังพอดี
ตัวเล็กแต่ว่ามันสดนะของพี่เขาอ่ะบ้านของแว้งแต่
เออน่าจะได้
Number 2.
มันเป็นสดอยู่ แสดงว่าเพิ่งเอามาใหม่
1, 1, 3, 4, 5, 1, 1, 3, 5, 7, 9. 1, 3, 4.
กินแล้ว เครื่องกูอยู่ไหน
14.
นอนอยู่ข้างๆแม่
หมา No.
มันตัวน้อยเลยบ่ได้ไหลขาจ้ะพี่น้อง อร่อยจังเลย
Wendy.
ขออนุญาต เหลือไว้ตัวหนึ่งนะคะ ลายสิเป็น <laughs> จะปัดจะแปดกับน้ำตาหลานนะคะพี่น้องคะเอาแซ่บๆนัวๆด้วยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า บายบายบายเลย